สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาทำ เราจะมาทำขนมต้มแดงกันนะคะ มาดูวิธีการปั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งของเรานะคะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ บ้านเราโม่แป้งเองนะคะ ใส่แว่นสักนิดดูตัวเลขไม่เห็น <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ขนมต้มแดงเนี่ยนะคะ คุณผู้ชม เราจะต้องเอาแป้งเนี่ยนะไปผ่านความร้อนนะคะ ให้สุกก่อนนะคะ ขนมต้มแดงจะมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนต้มแป้งกับส่วนไปผัดนะคะ เทปนี้จะเป็นการต้มแป้งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งของเรานะคะ วันนี้เราใช้แป้งสามร้อยกรัมนะคะ วิธีการปั้นนะคะ ลูกละหนึ่งคำนะคะ โดยประมาณนะคะ ขนาดนี้นะคะ จากนั้นเราหยิบแป้งมาแล้วใช่ไหมคะ ปั้นให้กลมค่ะ นะคะ จากนั้นก็เอามือตบให้แบนค่ะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งคำนะคะ อย่างนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ ใส่ไปในน้ำเดือดค่ะ ต้องใส่ในน้ำเดือดนะคะ อ่า ดูลูกต่อไปค่ะ หยิบแป้งมานับหนึ่ง ปั้นให้กลมนับสอง หมุนสักสองสามครั้ง ปั้นให้กลมนะคะ สอง กดลงไปนับสาม เพราะฉะนั้นขั้นตอนการแปะการทำนี้ก็จะปั้นนี้ก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนะคะ หนึ่ง หยิบแป้งมานะคะ ปั้นให้กลม คลึงสองครั้งก็พอค่ะ ก็กลมแล้วค่ะ สองนะคะ สาม กดลงไป นะคะ ใส่ลงไปน้ำเดือด มีสามขั้นตอนนะคะ สอง สาม ค่ะ หยิบแป้งมานับหนึ่ง ปั้นให้กลมนับสอง ตบไป ทำให้แบนนะคะ นับสาม ตอนนี้เรานับเลยนะคะ ไม่บอกแล้วค่ะ หนึ่งทำอะไร หนึ่งทำอะไร สองทำอะไร สามทำอะไร ใช้แป้งอะไรเอ่ย แป้งข้าวเหนียวนะคะ นับสามนะคะ วันนี้แป้งของเรานะคะ แป้งของเราเป็นข้าวเหนียวมาจากเชียงรายนะคะ หนึ่ง หยิบแป้ง สอง เอามาปั้นให้กลม สาม กดลงไป ตามขั้นตอนนะคะ หอมมากเลยค่ะ แป้งเรา แป้งเรานวลดีนะคะ <laughs> สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไม่ยากค่ะ เห็นไหม ง่ายๆ สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลูกละหนึ่งคำนะคะ หนึ่งค่ะ หยิบแป้งมา สอง สาม สาม เห็นไหมคะ หยิบมานับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สองนี่ครึ่งสองครั้งพอนะคะ ปั้นให้กลม เอาสัก เดี๋ยวเราจะปั้นแค่สามสิบลูกก่อนนะคะ ถ้ามันติดลงในกระทะนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะเลื่อนเตาอีกสักนิดเพื่อให้เห็นเด่นชัดนะคะ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยชัด เลื่อนเตาอีกสักนิดนะคะ อ่าแล้วค่ะ ชัดแล้วค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้มองกล้อง แล้วก็เอาทัพพีใส่ ไปแป้งมันติดก้นใช่ไหม พอเขามีความรู้สึกว่าแข็งตัว แล้วก็เอาทัพพีเนี่ยค่ะ คนให้แป้งลอยขึ้นมา เวลาต้มนี้ต้องให้แป้งลอยนะคะ แปล แปลว่าสุกแล้วนะคะ ปั้นใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นสักยี่สิบลูกนะคะ ขณะนี้ในกระทะได้สักเท่าไหร่แล้ว ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ เอาสามสิบแล้วกันนะคะ เอ่อ สามร้อยกรัมก็ได้ต้องเยอะนะคะ เอาสามสิบแล้วกัน ปั้นให้ได้สามสิบ สาม หนึ่ง หยิบแป้ง สอง คลึงให้กลม สาม นะ ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ ขนมต้มแดงง่ายๆ เป็นขนมที่ง่ายๆ แต่ว่าค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อย <laughs> อร่อยนะคะ ทำใหม่ๆ หากินยากนะคะ ต้องทำเองค่ะ ไม่ยาก สูตรเรามินิมินินะคะ สูตรเราเนี่ยมินิมินิ อ่า ให้ตัวลอยค่ะ ให้ตัว ให้ตัวขนม ตอนนี้ก็ตัวขนมก็ลอยแล้วไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยลอยขึ้นมาแล้วก็ตักตรงลอยๆเนี่ยค่ะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ พักไว้เพื่อเตรียมจะไปผัดกับอะไรคะ น้ำตาลและมะพร้าวนะคะ เทปนี้เป็นการปั้นนะคะ เห็นไหมขนมต้มแดงไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง อ่ะ ลอยอย่างเงี้ยแปลว่าใช้ได้แล้วนะคะ แปลว่าสุกแล้ว ก็ตักขึ้นมา ถ้ามันติดก้นกระทะเราก็ทัพพีกดสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าแป้งแข็งตัวแล้วก็จะไม่ เอ่อ ระวังอย่าไปให้แป้งทับกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตัวไม่สวยนะคะ รูปแบบของขนมนะคะ รูปแบบของขนมนะคะ ต้มแดงนะคะจะปั้นแบบกลมๆและแบนๆนะคะ ค่ะ รูปแบบของขนมไทยเนี่ยมันก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นรูปแบบของเขาโดยเฉพาะตัวนะคะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ต้มแดงนะคะ ขนมต้มแดงต้องปั้นแบบนี้ ไม่งั้นไม่อร่อย <laughs> นะคะ ไม่ยากนะคะ เวลาปั้นมีสามขั้นตอนนะคะ ลองดูนะคะ ลองหัดทำนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ เรื่องขนมค่ะ ช่องของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ของเรานะคะ เอฟ ซี ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ในวันพุธที่ที่แปดนี้นะคะ เราจะไป สาธิตการทำขนมต้มขาวนะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ วังจะศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมในกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะคะ ไปพบกับครัวนิชานันท์ได้นะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้ค่ะ จะได้ขนมกลับบ้านคนละหนึ่งห่อนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะนะคะ ทำเองอร่อยค่ะ ไปเรียนรู้กันนะคะ จะได้กลับไปทำได้ พบกันนะคะ ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมในกระทรวงศึกษาธิการนะคะ พุธที่แปดนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชมจะได้ไป เอ่อ จะได้ไปชมกันนะคะ เอาละค่ะ ขนมเราก็ลอยหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขนมลอยหมดแล้วค่ะ ดับไฟค่ะ เอาละค่ะ ปั้นได้ประมาณนี้นะคะ ดูประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขนมต้มแดงค่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า ไฟเขาจะ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันขนมการปั้นแป้งขนมต้มแดงนะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันตอนสองนะคะ ติดตามนะคะ เป็นการผัดกับมะพร้าวนะคะ ไปดูค่ะ แล้วเดี๋ยวจะได้ชิมขนมต้มแดงค่ะ วันนี้เทปนี้สวัสดีก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ ขนมต้มแดงนะคะ ขนมต้มแดง <laughs> ต้มแดงค่ะ ต้มแดง เป็นอันนี้นี่เป็นแป้งนะคะ แป้งค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ